โรงเรียนบ้านเขายายกะตา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต สอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย นางชลาลัยหงคำดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีหญิงกัลยาทิพย์เมืองบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก คน โรงเรียนบ้านเขายายกะตา ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ได้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งคณะกรรมการชั้นเรียนสี่ฝ่าย ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ในการช่วยเหลือเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน ปัญหาการเรียนในห้องเรียน ตลอดจนให้คำแนะนำ ชี้แนะแหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูประจำชั้นให้ความช่วยเหลือ สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่ สาม ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรม เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยในห้องเรียน และนอกห้องเรียน หากพบเพื่อนในห้อง มีพฤติกรรมเสี่ยง ให้แจ้งครูประจำชั้นทราบทันที โดยโรงเรียนบ้านเขายายกะตา ได้มีการมอบรางวัล ให้กับห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงาน ห้องเรียนสีขาวดีเด่น ในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเดือน ดำเนินกิจกรรมสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และแอลกอฮอล์ โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมบูรณาการในชั้นเรียน มีโครงการครูแดให้ความรู้ด้านยาเสพติด โดยความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล และองค์การบริหารส่วนตำบลชัยนารายณ์ มีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬา โดยได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกับโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเป็นประจำทุกปี กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เพื่อพัฒนาวินัยเชิงบวก ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ดี วินัยดี มีจิตอาสา และมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านเขายายกะตา ได้มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยครูประจำชั้นครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้น ทุกภาคเรียน มีการจัดกิจกรรมคัดกรองนักเรียน กลุ่มเสี่ยงสารเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลชัยนารายณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล จากผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านเขายายกะตา ปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านเขายายกะตา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และการส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรชัยบาดาล องค์การบริหารส่วนตำบลชัยนารายณ์ และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลชัยนารายณ์ และเครือข่ายผู้ปกครอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้ความช่วยเหลือ แก้ไข พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทุกด้าน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านเขายายกะตา มีคลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับข้อร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหาด้านยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียน กลุ่มแอปพลิเคชันไลน์ผู้ปกครองนักเรียน ในแต่ละชั้นเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียน ครูประจำชั้น ได้เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร ในการดูแลนักเรียน ห้า มาตรการด้านการจัดการ โรงเรียนบ้านเขายายกะตา มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานเกี่ยวกับยาเสพติดประจำห้องเรียน ชุมนุมเสมารักษ์ต้านภัยยาเสพติด คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ทราบผลการดำเนินงาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้วยนวัตกรรม วัยรุ่น วัยใส ห่างไกลยาเสพติด ด้วยเขายายโมเดล ออกแบบนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน จากผลสรุปของการวิเคราะห์ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคการพัฒนาโรงเรียน มีการกำหนดเป้าหมาย และแนวทางการดำเนินงานในอนาคตที่ชัดเจน โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นการวางแผน K Knowledge การสร้างความรู้ ตระหนักรู้ ให้กับคนในองค์กร ประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข H Hand การรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกันของทุกฝ่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหาแนวทางป้องกัน หรือแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากโทษภัยของยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ กำหนดเป้าหมายร่วมกัน จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น สอง ขั้นปฏิบัติตามแผน A Activity ดำเนินกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน เช่น คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว คณะกรรมการชุมนุมเสมารักษ์ จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด การป้องกันในด้านต่างๆ O Opportunity การสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียน เช่น กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต กิจกรรมดนตรี และกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ เป็นต้น สาม ขั้นการตรวจสอบสะท้อนผล Y Yield ผลผลิตที่มีผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งโรงเรียนได้จัดให้มีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขตามกรอบการดำเนินงาน A Assessment โรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินงาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขตามลำดับขั้นตอนเพื่อตรวจสอบการดำเนินงาน สี่ ขั้นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง I Improve การวิเคราะห์ผลสำเร็จของกิจกรรมเพื่อต่อยอดปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โดยมีการวิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การสรุปผลการดำเนินงาน รายงานผลงานต่อสาธารณชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานตามรูปแบบวงจร พี ดี ซี เอ นี้จะถูกขับเคลื่อนการพัฒนาสู่ผลสำเร็จตามเป้าหมาย คือ การสร้างเครือข่ายอันนำไปสู่นักเรียนที่มีความรอบรู้ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทำให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญได้แก่ คุณภาพของเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านเขายายกะตา ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาแหลม สอง โรงเรียนบ้านห้วยดีเลิศ และ สาม โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู นักเรียน มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีแหล่งเรียนรู้ และกระบวนการดำเนินงาน ภายใต้ศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ผ่านเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน และการเข้าศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์และยอมรับดังนี้ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเขายายกะตา ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนเครือข่ายโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป